มันเหมือนเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยนะในชีวิต ก็เราก็เหมือนยก ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตเราออกไปทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับค้าส่งผักค่ะ ตอนแรกเลยมันจะปวดที่ต้นขา ไม่ได้ปวดที่หลังนะ ปวดที่ต้นขา ปวดไว้สักประมาณเดือนหน่อยๆ เดือน2เดือนก็จะเริ่มมีชามาที่น่องแล้วก็ฝ่าเท้า ทรมานที่สุดเลยคือเวลานอน นอนปกติไม่ได้อีกต่อไป เป็นระยะเวลาประมาณนั้นนะคะ 4-5 เดือน นอนหงายยืดขาตรงๆ ก็คือจะปวดเลยค่ะ ปวดฝั่งซ้ายมาก ปวดจนต้องนอนตะแคงซ้ายทับตรงที่เราปวดตรงน่องอะค่ะไว้ ไม่ให้มันปวดมาก แล้วก็เวลาก้ม ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ยากหน่อยนะใส่กางเกง ถอดกางเกงหรือว่าก้ม อ่ะก้มหยิบของหยิบอะไรเงี้ยคือไม่ได้เลย ประมาณเดือนที่5ปวดแรงมากค่ะ ถ้าลุกขึ้นแล้วเดินเนี่ยปวดแล้วปวดน่อง แต่ถ้าเราเดินไปไกลๆสักหน่อย เดินถ้าคิดเป็นเวลาสัก5นาที10นาทีเนี่ยเอาแล้ว ชาที่ปลายเท้าเลย กลายเป็นคนแบบขาลีบไม่มีแรงค่ะกระเพกกระเพกประมาณนั้นน่ะ ก็จะมีไปทางแพทย์แผนจีนนะคะมี จัดกระดูก แล้วก็ฝังเข็มครอบแก้ว แล้วก็นวดคลายเส้นประมาณนั้น ก็ไปทำอยู่กับที่นี่ อยู่1ครั้ง ไปทำก่อนที่จะไปหาโรงพยาบาลที่2อ่ะ1ครั้ง ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้น แต่ว่าไม่ได้หายเลย แล้วก็ทำที่นี่อยู่อีกต่อเนื่องประมาณทั้งหมด3ครั้ง พอรอบที่2ที่เราไปหาที่แพทย์แผนไทยเราก็เอาผลเอ็กซเรย์ไปให้ที่นี่เขาดูด้วย เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะจัดกระดูกไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกมันเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยทำงานก็ตามให้เต็มที่ ระบบทำงานก็คือเดือดร้อนกันหมดเลยอย่างเงี้ย กลายเป็นแบบเราก็เหมือนเป็นภาระให้คนรอบข้าง หนูก็คิดว่าที่เนี่ยเขาน่าจะมีความเฉพาะทางมากที่สุด แล้วก็ไวก็เลยมาเลยค่ะ ผ่าเนี่ยดีกว่าแน่นอน เพราะว่ามันจะเอาออกไปจากร่างกายเราเลย เราก็จะได้กลับมาเป็นคนแข็งแรงเหมือนแต่ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้จบสักทีกับอันนี้ โล่งมากเลยค่ะ อาการมันแบบ เหมือนเราได้ชีวิตเดิมเรากลับมาเนี่ยก็กระดกปลายเท้ายกขายกอะไรก็ไม่ปวดเลย มันเหมือนยกภูเขาออกจากอกนะพี่ ตกใจนะคะตอนลุกขึ้นอย่างเงี้ย แต่ณตอนนี้พอใจมากกับที่ว่าเขาไม่ปวดขาแล้ว รู้เลยตัวเองตอนที่ลุกขึ้นเข้าห้องน้ำมาว่า โอ๊ยฉันหายปวดจริงๆแล้วนะอย่างเงี้ย ไม่คิดนะว่าตัวเองจะหายเลยอ่ะมันเวลามันแค่แป๊บเดียวไง เมื่อวานกับวันเนี้ยคนละอาการกันเลยอ่ะ ในใจก็เหมือนมันปลดล็อกหนึ่งอย่างเลยคือ เราไม่คิดว่าเราจะผ่าตั้งแต่แรกอะค่ะ เราไม่อยากผ่าไงแล้วก็สารพัดวิธีไวมากเลยนะ คุ้มมากเลยกับแบบเวลาที่เรา สละเวลาทำงานของเรามาอยู่อะ ถ้าเราไปตัดสินใจผ่าแบบเปิดอะแบบเปิดแผลใหญ่อย่างเงี้ยก็น่าจะใช้เวลาสักอาทิตย์หรือเปล่าอยู่โรงพยาบาล หนูก็ยังว่าโหดี เราก็หมดความกังวลเลยว่า มันไม่ใช่แบบร้ายแรงแบบที่เราคิดหรอกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปตามที่คิดเลย 100% ว่าเราออกมาเราเดินได้ไม่มีอะไรที่แบบ ผิดหวังเลยค่ะรู้สึกแบบโหโชคดีมากที่เลือกที่นี่ที่ไม่ไปเลือกที่อื่น เสียใจที่ไม่ตัดสินใจให้เร็วกว่านี้เสียเวลาไปตั้ง 5-6 เดือน
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert